สวัสดีนะคะเพื่อนจ้า อ๋อวันนี้น้องบีมาเดินเล่นนะเพื่อนนะ เดินคนเดียวนะเพื่อนออกกำลังกายอยู่ข้างหลังหมู่บ้านนะเพื่อน เดินคนเดียวเป็นไงเพื่อนเขียวอลึงชึง เขียวไหมเพื่อนอันนี้ข้าวนะข้าว แม่อยากเป็นวัวเป็นควายขึ้นมาทันทีเพื่อนน่าอร่อยเนาะเออ มันคงจะกินอร่อยนะเพื่อนเป็นไงเออ เป็นไงเพื่อนนู่นนู่นนู่นตรงนู้นนะคะภูเขาไฟนะคะเพื่อนแต่มันมอดแล้วนะคะ ทุกๆปีก็จะมีคอนเสิร์ตนะเพื่อนเนาะนี่หมู่บ้านบีบี ในข้างหลังหมู่บ้านนะเดี๋ยวจะเดินกลับบ้านนะเพื่อนเนาะ อพอดี <laughs> พอดีน้องบีหยุดงานนะเพื่อนหยุดงานเพราะว่าเอ๊ะสะเทือนไหมคะเพื่อนไม่ได้เอาไมค์ มาเอ่อ พอดีไปทำงานที่สวิตนะเพื่อนเนาะแล้ว อาจารย์ <laughs> อาจารย์ที่ทำงานห้องเดียวกันนะเพื่อน เอ่อเป็นโควิดเนาะก็เลย ก็เลยติดนะเพื่อนติดก็ก็เลยต้องหยุดงานนะคะ อุ้ยสวยจังเลยเนาะ จะไปนอนเอดเลดเหมือนพี่ดา <laughs> นอนเอดเลดนอนเอดเลดมาจากไหนเอดเลดได้จากพี่ดาเห็นไหมพี่ดาไปนอน นอนเอดเลดนี่นะดอกไม้สวยงามนะคะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวเดินกลับบ้านนะคะเลาะไปตรงนี้เงียบไหมเพื่อนอันนี้ทุ่มครึ่งแล้วนะคะเพื่อนเพื่อนเห็นแดดไหมโอ้ ตอนนี้มันก็จะสว่างนะคะเพื่อนสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ยังมีแดดอยู่นะคะ เออ มีไปทำงานวันแรกเนาะเพื่อนเนาะ ก็ เขาบอกว่าเขาติดเนาะเขาติดเขากลับบ้านแล้วเขาบอกบีบีว่าเขาติดใช่ไหม เออวันรุ่งขึ้นบีก็ บีก็บีก็ตรวจเนาะตรวจแล้วก็ ทำไมดอก <coughs> อืมเพื่อนดอกไม้สวยจังเลยเนาะ เออไม่มีไม่มีบลูอู้งามอรึงชึง มันกำลังออกนิดๆเพื่อนเดี๋ยวมันออกเยอะๆนะจะสวยงามพระรามแปดมากเลย งามไหมจ๊ะโอ้ยอยากไปนอนเอดเลดเหมือนพี่ดามากเลย ไปส่องใกล้ๆ เอ่อ บีก็ พอพอเขาบอกตอนเย็นเนาะตอนเช้าบีก็ บีก็ตรวจแล้วบีก็ บีก็ไปทำงานนะเพื่อนเนาะ มันก็ไม่เป็นอะไรนะคะ วันที่สองก็ตรวจไม่เป็นไรเนี่ย พอวันศุกร์ตรวจนะ ติดโควิดเฉยเลยอะเพื่อนเก๋กูด แต่บีก็เฉยๆนะบีก็ บีก็คันๆคอเนาะก็ตัวรุมๆเหมือนไม่เหมือนจะเป็นไข้ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ยินเสียงนกไหมเพื่อนต้นแอปเปิลมันออกดอกแล้วงามอลึงชึงมากเลยเอ๊ะอลึงชึงมาจากไหน <laughs> ก็ได้อยู่บ้านสบายนะคะเพื่อนเนาะ ไม่ต้องไปทำงานนะคะเพราะว่า อาทิตย์นี้ต้องไปทำงานที่สวิตทางอาทิตย์นะคะยังไม่เสร็จเนาะนั่งพอดีนั่งทำงานกับอาจารย์นะคะก็เลยติดนะคะ เดินเดินนะคะเพื่อนสะเทือนสะเทือนก็สะเทือนนะคะเพื่อนเนาะ ไปส่องทางนู้นก็ไม่ได้เห็นแดดไหมเอาได้ส่องแดดหน่อยสิ อีกฝั่งของพระจันทร์คืนนี้อ่า เป็นไงเพื่อน สะเทือนไหมล่ะสะเทือนก็สะเทือนไป งามมากเลยอ่ะ อีเหลืองๆนั่นน่ะเพื่อน เหลืองๆทุ่งเหลืองๆตรงนู้นตรงนู้นคือไอ้ที่บีไปไปหักอะนะคะเพื่อนที่เขาเอามาทำน้ำมันนะคะ มันออกดอกแล้วนะเพื่อนนะ ตรงนี้คือปลูกข้าวโพดนะคะแล้วก็ ดูแถวเราก็จะข้าวโพดนะคะตรงนี้เนาะเพื่อนเนาะ ดินมีแต่หินนะคะแถวบ้านบีบีนะ นั่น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 เพื่อนเห็นเครื่องบินไหม ตรงนั้นมีสนามบินนะคะข้างๆบ้านบีฝั่งนู้น ตรงนั้นก็เป็นเครื่องบินแบบเล่นลมนะเครื่องบินเล่นลม งามไหมเพื่อน บ้านนอกเนาะ เดินได้นะคะเพื่อนก็ไม่ได้ไปคอนแทคกับใครเนาะ โควิดโควิด เป็นแล้วมันก็เสียเวลาทำมาหากินเนาะเพื่อนเนาะ โอ้ต้นแอปเปิลงามไหม โอ้ต้นแอปเปิลงามไหม เดินนะครับดังแครอุ้ยต้นแอปเปิลงามมากเลยอะ ไปใกล้ๆสิอืม ไม่อยากให้ดอกมันร่วงเลยเพื่อนเป็นไง ต้นแอปเปิล ไม่สวยจังเลยอ่ะ ดอกบะฮึ่มเลยอ่ะ งามมากเลยเพื่อนเลยนะ ไม่มุดนะคะเดี๋ยวเซ็กเก้นะเพื่อนเนี่ยย่านี่แหละเซ็กเก้คืออะไร เซ็กเก้คืออะไรจ๊ะ เซ็กเก้คือลูก คือเห็บนะคะเพื่อนเห็บเนี่ย เป็นหญ้าเงี้ยอย่าได้อาจไปมุดเฉียวนะคะมันจะเกาะ เกาะตามเสื้อตามผ้าเรานะคะเพื่อนเนาะ เดินเหนื่อยเสร็จแล้วก็จะกลับไปกินไอศครีมนะคะเพื่อน เดินให้มัน เดินลดความอ้วนจะกลับไปกินไอศครีมนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีใครคบนะเพื่อนเป็นโควิดโควิด กลัวทำไมเนาะ บีไม่กลัวนะคะเพื่อนไม่กลัวหรอกเฉยๆ ใกล้จะถึงบ้านบีแล้วนะคะเพื่อน ไปแล้วนะจ๊ะทุกท่าน สวยไหมจ๊ะเพื่อนๆฝั่งนี้มันจะดก สวยงามพระรามเป็ดเหลืองอร่ามนะคะ ถ้าหลานมาด้วยไม่น่ารอดนะคะ เด็กก็จะเก็บดอกไม้ไปใส่แจกันนะคะเพื่อน ไปแล้วนะทุกท่าน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ แวะมาให้กำลังใจน้องบีนะคะ เนี่ยเพื่อนเดี๋ยวเดินนะ เดินลงไปตรงนี้นะ ถนนตรงนี้ ก็จะเป็นบ้านบีบีนะคะเพื่อนเนาะ ไปแล้วนะคะทุกท่าน อุ้ยสวยงามมากเลยเนาะ ไปแล้วจ้า